ก็นั่นเดี๋ยวกูสอน
ไอ้กูทำแบบพี่ชักกัน
บานาน่าแบบ
ไอ้นะไอ้นะไอ้ต่อนะเอาคนไหนเป็นเรา
SHOPWP
แล้วใครยิงพี่ Khaopad ยิงจากบนตึกแม่งเอ้ย
โอเคเดี๋ยวละ
ไหนก็ผัดอ่ะ
กูกระโดดน้ำหนี
อยู่บนตึกพี่
เปลี่ยน
บนเรือ
ต้องซื้อทีละอันนะดีเหมือนกัน
เฮ้ย
ตายไปดิ
ไปพี่ไปหาทั้งสองผมดีกว่าปะ
ฮะ
หาทั้งสองกับผมดีกว่า
ได้โพสเลยโพสเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้วะ
อ้าวแล้วรองเท้ากูหายไปไหนเนี่ยจะลืมบอกนะว่ามิติไหน
อ่ะ
ไอ้สัตว์มันไม่ดี
ได้ผลได้ผล
โง่
โอเค
สูญพันธุ์ไปดิคนก็คนปื้
มาแล้วอยู่ที่เดียวมันเบา
มาแล้วสูตรผักแม่ผักพันกูมาแล้วนี่ไง
เกินโอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ไงหามาผักพันกูมาแล้วพันแปลงร่างไอ้สัตว์
ใครอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ผักพันแปลงร่าง
คิดว่า
แล้ว
เฮ้ยกูอยากเป็นตัวสีฟ้า
เสีย
หาก่อน
พี่ชา
ชื่ออะไรนะ
พี่ชา
โอ้ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรน่ากลัวเออ
เอาพันแปลงร่างไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สัตว์เอาใจเย็นเอาเล่นกูนี้นะตัดกูเปล่าตัดพี่น้องกูเปล่า
ลบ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 แล้ว
เหี้ยเหรอมึงเนี่ย
ดียาหมดกูมียาไอ้เหี้ยยาหมด
ซื้อเดี๋ยวพี่ซื้อ
นี่ไง
แล้วกูเลน่าเสียด้วย
นี่ไงเฮ้ยตีผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงดิ
ตีผู้หญิงเหรอมึงเลื้อนเหรอเลื้อนที่อะไรเลื้อนที่อะไรตีผู้หญิงเหรอ
มึงมาลั่นไปเอง
มึงมาลั่นไปเองมาลั่นไปเอง
ไอ้พี่
คิดว่ากูบู๊ได้เป็นเหรออ่ะบู๊ได้เป็นแหละ
ผม
อ่า
กับผม
หยอก
ไปแล้ว
พี่ชา
หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น
ต้องบอกว่าผม
หยอก
ขอเล่นด้วย
หยอกหยอกหยอกน้อยใจไหมเหี้ยนี่
ต้องบอกว่า
น้อยใจแต่เหี้ยไว้เลย
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขอเล่นด้วย
นี่โดนจริง
อ่าโอเค
จัดไป
มึงไม่ต้องมาน้อยใจแต่มึงวับกู
เออไอ้เหี้ยไอ้เด็กที่น้อยใจตายได้ไงเนี่ย
เฮ้ยกางเกงทำไมมันมีกางเกงสีเดียววะ
เอ้ยไปกะตีนี่กูจะเปลี่ยนร่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกิน
โอ้ไม่มายิงนี่เลย
สวัสดีครับ
ไอ้ผู้หญิงอยากเล่นด้วยผู้หญิงอยากเล่นด้วยไอ้
ไอ้โง่
เงียบเงียบ
เออกดผิด
ไอ้โง่
เออ
ไอ้โง่ตายไอ้เหี้ยตายนะไอ้นรกตายซะ
โอเคโอเค
อ้าวรอดนะ
สองวินไป
พี่ก็หา
สาวเข้าแก๊งมา
สองวินอีกสองวินอีกสองวิน
มาเข้าไอ้นี่ดีกว่าไอ้นะพี่นะเรียนนะ
เอเลียน
เรียนเลือนเฮ้ยไอ้ตัวเลือนนั้นไปคุยที่หญิงอะไรน่ะ
มันมีดกัน
เฮ้ยเจอได้ป่าวะเฮ้ย
เอเลือนพร้อมผสมพันธุ์ไง
แล้วใครย้ายไม่รู้กูเหงา
เฮ้ยใครอะใครอะ
อยากจะเล่นด้วยใช่ไหม
ไอ้นี่พึ่งไอ้นี่พึ่งขอไม่ก่อน
ไปเลย
โอ้
ไอ้นี่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้พึ่ง
เฮ้ยมันมีผู้หญิงมัน
พี่น้องไปเลยนี่
ฟังมันมีผู้หญิงเล่นด้วยนะผู้หญิงคนเนี้ย
จะตายแล้ว
เกงดำอ่ะ
ไอ้นี่เหี้ยไอ้นี่ไหน